เจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกท่านเจ้า ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับโรงทานทุกๆโรงทานตวยนะเจ้า อันนี้จากตี้ไหนนี่โรงทาน อ๋อ แล้วอันนี้กลุ่มรักถิ่นสันกำแพงนะเจ้า มีอะหยังมาเจ้าวันนี้ เปิดดูได้ก่อ <laughs> โอ้ น่ากิ๋นขนาดเจ้า มีผัดหมี่นะ ดูสิ เต็มหม้อเลยเจ้า หม้อใหญ่เลย เจ้า เปิดดูก็กลิ่นออกมาแล้วค่ะ แล้วอันนี้ลอเจ้า เหมือนกั๋นเนาะ โอ้ ดูตั้งกิ๋น เดี๋ยวจะจองเลยแหละ <laughs> เจ้า อันนี้เป๋นอะหยังเจ้า จากตี้ไหนเจ้า อ๋อ ร้อยตำรวจเอกกิติภูมิ คุณเครือวรรณ มณีจักร เจ้า เป๋นขนมและน้ำดื่มเนาะ อันนี้
เป๋นเผือกครับ
อ๋อ เป๋นเผือกเจ้า น่ากิ๋นขนาดเจ้า แล้วก็แพ็กเกจก็โอเคเลย ขนาดนี้ก่ำลังพอดีท้อง อิ่มก่ำลังดีเจ้า ขอบคุณนักๆ นะเจ้า อ๋อ มียาดมก็มีนะเจ้า หลากหลาย คือว่าเปิ้นจะเอาอะหยังมาก็ได้ จะเป๋นผลไม้ ขนมเนาะ ข้าวป๋าอาหารได้ทั้งนั้นเลย อันนี้ขอไปได้ก่อเจ้า <laughs> นี่บ่าเต้าก็มีนะ บ่าเต้าคือแตงโมเจ้า ฮู้จักก่อบ่าเต้าเนี่ย <laughs> และอันนี้ละเจ้า อันนี้เป๋นอะหยังเจ้า อ๋อ แกงเขียวหวานเนาะ โอ้ ก่ำลังฮ้อนๆ อยู่เลย เต็มหม้อนะเจ้า แกงเขียวหวานกับขนมเส้นเนาะ ขนมเส้นก็คือขนมจีนนะเจ้า ขนมจีนแกงเขียวหวาน ค่ะ อันนี้ก็ผัดหมี่เนาะ อ๋อ อันนี้ก็หน้าต๋าน่ากิ๋นเจ้า มีพริกตวยค่ะ ขอบคุณเจ้า อนุโมทนาบุญตวยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นน้ำ เต้าตี้หันนี่คือน้ำลำไยมันก่อ น้ำลำไย น้ำกระเจี๊ยบ เดี๋ยวได้มาชิมแน่นอน รสชาตินี้ก็คือรับรองได้ เจ้า แล้วก็ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้มีน้ำดื่ม ทางนี้มีน้ำดื่ม มีข้าวกล่องจากแม่อำพรนะจ๊ะ แม่อำพร เทพชมพู พร้อมครอบครัว สวัสดีเจ้า อันนี้ไทยชุมชนป่าเส้า ขอแนะนำแม่หลวงอ้อมนะ <laughs> แม่หลวงอ้อม แม่หลวงนี่ก็คือภรรยาของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 บ้านป่าเส้า ศรีบุญเรืองนะคะ วัดศรีบุญเรืองบ้านป่าเส้า วันนี้แม่หลวงเอาอะหยังมาเจ้า เอายำรวมยังบ่ได้ตั้งเตื้อ อ๋อ อยู่ข้างหลังยำแล้วยัง อ๋อ เขาจะต้องแบบยำสดๆ เนาะ ใหม่ๆ แล้วก็พร้อมที่จะทานเนาะ อ๋อ เจ้า สุดยอดเจ้า อันนี้ก็รับรองคุณภาพ เพราะว่าเคยทานแล้วอร่อยมาก และนี่ละเจ้า อันนี้คือร้านต้นกาลเนาะ ต้นกาลไหนคะ แล้วก็คุณพระธานิต สุขยิ่ง พร้อมครอบครัว อันนี้ยำลูกชิ้น ยำลูกชิ้น คือยำลูกชิ้น เจ้าดูพอกันเนี่ยนะดูน้ำยำเปิ้นนะเปิ้นเตรียมมาแบบว่า น้ำยำรสแซ่บมากถ้าดูจากนี่นะ ค่ะพร้อมผักเรียบร้อย ดีเจปุ๊บใจกะตะกี้เจอกันอยู่ปุ้นเนาะโอ้โหสุดยอดอนุโมทนาบุญตอยเจ้า อันนี้ก็หมู่เฮาเองน้องสาว จ้ะ น้องไหมอ๋อน้องไหมก็เอามาเตรียมไว้สำหรับถวายเพลโอเคอนุโมทนาบุญเจ้า อันนี้รออันนี้ของไผ่เอ่ยคุณนาชาบุญธรรมอนุโมทนาบุญตอยนะเจ้า จ้ะมีขนมด้วยเนี่ย ใครพาเด็กๆมาก็ไม่อดนะคะ อันนี้น้ำดื่มเนาะเป็นน้ำขวดอนุโมทนาบุญตอยนะเจ้าน้องสาว อันนี้หลานเจ้าแล้วก็มีน้ำกระเจี๊ยบตอยจากคุณสรายุทธปันกาดพร้อมครอบครัวเจ้า และตรงนี้ล่ะโอ้เยอะแยะไปหมด จะรายงานหมดไหมเนี่ยเยอะมาก <laughs> อันนี้คุณรัชนีอินทช่างพร้อมครอบครัวอ๋อลอดช่องอันนี้ลอดช่องแตงไทยและนี่คือ
น้ำอัญชัน
อ๋อน้ำอัญชันอัญชันมะนาวตัวก่อ อ๋อเนี่ยเพราะน่าจะได้เพิ่มบำรุงเสียง <laughs> อันนี้ก็น่าทานขนาดเจ้าเดี๋ยวจะมาชิมนะเจ้าเพื่อนกัน ป้ารัต ทำกับข้าวอร่อยมากคนนี้ อ้าวแล้วตรงนี้เป็นน้ำดื่มนะเจ้าแม่หลวง นี่แม่หลวงตัวจริงก็คือแม่หลวงประจำหมู่บ้านบ้านเหล่าหมู่3บ้านเหล่าเจ้า ป้าหลวงก็ชื่ออย่างเนาะ ป้าหลวงวิทูลอินถาเจ้า แล้วแม่หลวงละเจ้าแม่หลวงชื่ออย่าง แม่หลวงชื่อแม่หลวงจีรพรอินถาหรือแม่หลวงแว่นนะเจ้าน่าฮักเจ้าใจดีอันนี้คืออย่างเจ้า น้ำอันนี้ก็อันนี้แพ็คเป็นขวดเลยเนาะอันนี้นี่คือน้ำเก๊กฮวยและนี้ กระเจี๊ยบกับเก๊กฮวยนะคะคู่กันเจ้า เจ้าคนนี้นะเจ้าก็คือแม่วันดีเจ้า <laughs> เจ้า เจ้า โอเค ก็ จะมีอีกที่หนึ่งเนาะโรงครัวอันนี้คือ <clears throat> ศรัทธานะบ้านใกล้เรือนเคียงที่เขาเอามาร่วมทำบุญแล้วก็จะมีอีกต่างหากที่ทาง โรงครัวของที่เนี่ยเป็นแม่บ้านของที่เนี่ยเขาร่วมกันจัดก็จะอยู่ที่โรงครัวเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะว่าตรงนั้นเขาทำอะไรเสริมขึ้นมาค่ะเชิญค่ะ ค่ะสวัสดีเจ้า ตรงนี้เห็นเป็นโรงครัวและสังเกตเหมือนว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือจะใดเจ้า
แม่รักก๋วยเตี๋ยว
คณะวัดสันติวนาราม บ้านเราหมายถึงกลุ่มอะไรอย่างเจ้า
กลุ่มแม่บ้านครับร่วมกัน
อ๋อ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มศรัทธาจาวบ้าน
ศรัทธาจาวบ้าน
อ๋อ ร่วมตังกั๋น แล้วก็มาทำ วันนี้เป๋นก๋วยเตี๋ยวแม่นก่อเจ้า
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะหยัง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ หมูอย่างเดียวบ่มีเนื้อ
บ่มี
อ๋อ เจ้า เดี๋ยวก่อน ลืมถามว่าเปิ้นจื้ออะหยังเจ้า
จื้อเล่นก็จื้อแต๊
แนะนำให้ฟัง โอ้ ได้ทั้งนั้นเจ้า
เจ๊กุ้ง
เอาเจ๊กุ้ง เปิ้นจื้อเจ๊กุ้งนะ จื้อน่าฮักขนาดอะเจ้า สมตั๋วเปิ้นเลยเจ้า <laughs> เจ้า <laughs> เป๋นตั๋วแทนเนาะของเฮาเนาะ เจ้า เห็นมีเครื่องปรุงเนาะตังนี้ก็หลากหลาย
เครื่องปรุง
จ้วยกั๋นเนาะ เจ้า แล้วก็เครื่องปรุงก็มีตังนี้นะเจ้า พร้อมหมดเลยทุกอย่าง อันนี้เตรียมไว้ทั้งหมดกี่กิโลเจ้า เส้นอะ
กี่กิโลนี่ 10 กิโล
อ๋อ 10 กิโล เพราะฉะนั้นหมู่เฮาต้องจ้วยกั๋นทานแล้วเจ้า เนาะ เบิ้ลเจ้า เพราะว่าเยอะแยะเลย
เจ้า วันค่ำเลยวันนี้
อ๋อ วันค่ำเลย จ๋นเถิงไอ้เก็บของเนาะ เก็บครัวเนาะ เจ้า โอเค ก็ขอนำเสนอนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวตี้แม่บ้านตรงนี้นะ เพราะแอ๊วเคยทานมาแล้วอะ สุดยอดเจ้า